ยาฮูก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Naruto Slugfest นะคะ ซึ่งเกมนี้ก็ นะ ก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> น่าจะเปิดมาประมาณวันสองวันแล้วปะน่าจะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวลดข้อมูลก่อน ก็เป็นเกมมาจากอนิเมะที่ข้าน้อยก็ชื่นชอบเป็นอย่างมากนะคะ โดยเฉพาะซาสึเกะคุงไม่ใช่ละ <laughs> แล้วทำไมมันไม่โหลดให้ล่ะอ๋อมันโหลดอยู่ โอ้โหโหลดช้าอยู่เด้อ33 33 MB เองอ่ะทำไมโหลดช้าจังอ่ะ ช้าจุงเบย วืบเดียวไม่ได้เหรอ เดี๋ยวรอดูก่อนนะคะว่า โหลดเสร็จแล้วจะเป็นเช่นไร เป็นเกมแนวอะไรวะ เข้าไปดูตัวเกมแล้วกัน <laughs> ไม่พูดมาก ไม่พูดพร่ำทำเพลง เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง โหลดเสร็จแล้วจ้า ใช้เวลานานพอสมควรนะคะ แม่ง 33 MB กูนึกว่า 800 กว่า <laughs> นานหก เป็นเพราะเน็ตฉันหรือเปล่าไม่รู้ อุ้ย ขยับได้ แป๊บหนึ่งเนาะ มันขยับไปตามที่เราขยับด้วยอ่ะ ภาพพื้นหลังอ่ะ ซุยเยอะซุยเยอะ อ๋อ นี่จะเป็นล็อกอินกับ อะไรวะเนี่ย อันนี้ account ใช่ไหม แล้วก็เช็คอินกับ Facebook ใช่ป่ะ เอาอะไรดี เอาเฟซเนาะ เราเอาเฟซก่อนกันหาย ถ้าเฟซบินก็ไปกับเฟซจบเลย เรียบร้อยนะคะ ทำการล็อกอินเรียบร้อย ตอนนี้ก็มีเซิร์ฟให้เลือกเยอะจังเลยอ่ะ ยูชุมายู อุสุอุปะอุซุมากิ อุซุมากิเซิร์ฟที่1อุจิฮะเซิร์ฟที่2นาระ เซิร์ฟ4ซา รุโตะ ซารุโทบิเฮ้ยตายแล้วกู ฮาตาเกะฮาตาเกะคาคาชิว้าย เดี๋ยวนะ อ๋อมันเป็นไอ้นั่นปะ เป็นนามสกุลน่ะอุซุมากิ Naruto อ๋อใช่ใช่ อุจิฮะ อุจิฮะปะอุจิฮะ อุจิฮะซาสึเกะ แล้วก็นาระใช่ไหม ซารุโทบิ ซารุโทบิโอบิโตะ ฮาตาเคะคากาชิ อันนี้อะไรเนี่ยเซนจูเซนจูคุ้นๆนะจำไม่ได้แล้วอะ แล้วไอ้ข้างบนนี่คืออย่างนี้อ้าวอ่านบ่ออกตัวนี้ ไอ้นี่ ซากุระปะ ไม่รู้อะ โฮซุกิปะ บางตัวก็อ่านออกบางตัวก็อ่านไม่ออกนะ อาบูรามะปะ เซิร์ฟที่10อะเราเริ่มจากเซิร์ฟไหนดี ตัวนี้ ซาสึเกะ อุจิฮะแล้วกัน อุจิฮะแล้วกันนะคะเราอยู่อุจิฮะนะคะเราเป็นครอบครัวของซาสึเกะจังว่าซ่ซาสึเกะคุง หมุนจังเลยนะเน็ตหนูไม่ดีเหรอคะฮัลโหล เน็ตค่อย หรือว่าคนเล่นเยอะวะไม่แน่อาจจะคนเล่นเยอะนะคะก็เลยอีหยังนี้ หมายถึง อะไรวะ หมายถึงรอเข้าเล่นใช่ไหมเนี่ย นานี่ <laughs> ว้าวราเมง เมื่อกี้ฉากเปิดตัวเปิดตอนฉากที่ ฟูจิระยะเอ๊ะ เอาละมา ฉากนี้พอดีเลยอะ เป็นฉากที่นะมาก เอา ใครเลยนี่ เดี๋ยวต้องตบกับซาสึเกะเหรอ อ๋อเขาสอนวิ่ง โอ้ แยกเงา เช็ด เช็ดเลยทีเดียวเช็ดเช็ด เออ เออ เข้าใกล้อย่างแรงกู แล้วนี่ล่ะ วาร์ปวาร์ปวาร์ปนั่นซาสึเกะอยู่ไหน ตุ้ม ขอโทษซาสึเกะซาสึเกะ คอยขอโทษ combo เอา combo มั่วกู เช็ด ซาสึเกะตู ไม่นะ เอ้ยตายแล้ว ตอนนี้ก็ตั้งชื่อได้นะคะ ในระหว่างที่เขาตีกันเราก็จะตั้งชื่อนะคะ เป็น ซากุระไปเลยจ้า <laughs> เดี๋ยวเป็นภาษาอังกฤษได้ไหม เอาแบบเขาทำเนียมซา ซา ซา ซาตัวนี้เปล่าวะ ซาตัวนี้หรือตัวนี้วะ จำไม่ได้อ่ะ ซา ไม่ตัวใดก็หนึ่งอ่ะ ซากุระ เอาตัวนี้แล้วกัน ตื่นแล้วไหมหนูยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย แล้วเขาก็ตีกัน โอ้ my god โอ้โห เดี๋ยว
お前がいなくなればもう俺の革命を邪魔する者はいない。
ฉันฟังเธอพูด ไม่รู้เรื่องเลยซาสึเกะ
全てのケリをつける。
คอม พอจะจำได้ว่า combo เยอะดิ้งดีนะคะ <laughs> คิดไปเองแล้วกู ซาสึเกะ skill เธอเยอะจังเลยอะ ตายหากู อ้าวนึกว่าไอ้นั่นจบละ ดูเวลนั่นสิ99999แล้วคือเขาตีกันเองอ่ะ ในเรื่องแม่งก็ตีกันเอง ไม่นะ จินจอกเกาหางพะเจ้าค่ะ ตุ้ม
せっかく築いた大切な絆、
แพ้บอก อ่านภาษาอังกฤษไม่ได้ด้วย
切らせねえよ、サスケ。たとえ拳を振り合うことになっても、お前を一人ぼっちの道から連れ戻す。
<laughs> ได้ยินเสียงอย่างนี้แล้วแบบอยากจะร้องไห้อะ <laughs> เอาจริงนะเมเรื่องนี้เป็นเมที่เสียน้ำตาหนักมากตอนครูจิริยะไอ้นั่นก็ตายแล้ว ตอนคุณครูแบบไอ้นั่นน่ะ คือแบบ ร้องจะเป็นจะตาย ซากุระ
2年半ぶりぐらいだってばよ。
そうだな。
มีคนตั้งแล้วหรือเปล่านะ เอ๊ะเดี๋ยวเขาให้พิมพ์แชทไม่ใช่เหรอ อ้าวกูไม่ต้องตั้งชื่อเหรอฮัลโหลฮัลโหล อะไร อ๋อเป็นแบบ อุ้ย ฟิว อุ้ยสองคนสวัสดี อ้าวร่างแยกกู ร่างแยกเอ้ยไปเลยไปได้แล้ว โอ้ยหมุนได้360องศาเด้อ เดี๋ยวขอดูไอ้นี่ยัง อ๋อไอ้นี่เป็นแบบออโต้ใช่ไหม มุมมอง 3D 2D 3D เอาแบบ 3D ดีกว่ามันก็เยอะ แล้วก็มีตั้งค่าอย่าเพิ่งวาร์ปได้ไหมล่ะ ภาษาอังกฤษหมดเลยแล้วกูจะรู้เรื่องไหมเนี่ย นี่นินจาใช่ไหม อ๋อนินจาจำใช่ป่ะโอเคโอเคพยายามอ่านแต่กูไม่เข้าใจว่ามันแปลว่าอะไร แต่ว่า quest มันน่าจะเป็น quest auto อยู่นะไอ้นี่อู้ อู้ warp ได้ สมกับเป็นนินจาจริงๆกระโดดได้ปะ มาเล่นอะไรกันตรงนี้ล่ะเฮ้ย เลย ไปไหนอะเฮ้ยใครอะ ครูจิริยาภาษาอังกฤษหมดเลย so happy ตามครูไปฮะตามครูไปแม่งครูมี energy ด้วยปะโถ ใช่ energy ปะไม่รู้อันเขียวๆอยู่บนหัวมันคุ้นๆนะ อ๋อเขาให้แชทกับเพื่อนอะไรเงี้ยหรอปีนขึ้นไปแล้ว
はしゃぎおって。
มันเป็น
懐かしい。
อ๋อนี่ไง
全然変わってねえってばよ。みんな、
มิน่าทุกคน
渦巻きナルトが
ฉันดูซึมากินารุโกะไงล่ะ
帰ってきたぞ。
แล้วอะไรไม่รู้ <laughs> ซากุระ
本当に？
ผิดดีกว่าจริงเหรอเนี่ย
本当だ。ナルト？
ใช่จริงๆด้วย Naruto
ナルトなの？
เหมือนฉันกลับมาแล้วปะ Naruto หรือเปล่า
いつ帰ってきたのよ、ナルト。
เหมือนขึ้นไปทำอะไรบนนั้นหรอ
たった今だってばよ。
เหมือนมาจากฝึกเปล่าวะ ไม่แน่ใจมาหาซากุระนะคะ มันน่าจะปรับภาพได้นะ อาจจะเล่นไปนานกว่านี้อาจจะปรับภาพได้นะคะ ต้องคุยกับซากุระ
久しぶり。
ไม่ได้เจอกันนานนะซากุระจัง
あんた、私より背高くなったんじゃない？
อันนี้แปลไม่ออก
どう？私、少しは女らしくなっちゃった？
รู้แต่ว่าฉันอะไรสักอย่าง
大丈夫。
ก็ไม่เป็นไร
全然変わってないってばよ。
พยายามจะแปลอยู่ แต่แปลไม่ออก
Naruto の姉ちゃん。
Naruto นี่จัง <laughs> เซ็กซี่ เซ็กซี่ เหมือนแบบวิชาที่ Naruto แม่งสอนอะเออ เซ็กซี่ เอาละนั่นไง ลูกพี่ Naruto อ่าฮะจัดไป หาเลยไม่ใช่ดิ คาถามหาเรื่องจวน เออ <laughs> น่ารักอะ
これかなりのボンキュッボンだろ。
ตาเด้อ
このハマる。
คนฮามารุ
俺ってばもうガキじゃないんだ。お前もそんな術をやってるようじゃダメだってばよ。
เหมือนจะเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจไอ้ยังวะ
そうだよね。
นั่นสินะ
成長したのは見た目だけじゃないよね。なんか少し寂しい気もするけど、立派になったね、Naruto。あんたのことだから、きっとすごい術身につけて帰ってきたんだろうな。
そんな術では生ぬるいってばよ。見よ、新開発した俺の新エロ忍術。
คิดถึงจัง
そうそう、新エロ忍術とか。
อันนี้ไงคาถามหาโจรรู้สึกคิดถึง พอมาดูอย่างนี้แล้วยิ่งคิดถึง เอ้ย ชิบหายละ
このバカ！
<laughs> เดี๋ยวไอ้จะบ้า
中身は全く成長しとらんのか、己は。
เหมือนกับแบบว่า
かぶりに
ไปฝึกมาตั้งนานมันก็ยังแบบ
込み入れさせんな、こら。
เหมือนเดิมอะ เดี๋ยวอะไรเงี้ย
この切れ具合とあの怪力、まるで綱手二世じゃの。
ลูกศิษย์จินาเดะ
やっぱ
ก็เหมือนกันแหละ
さくらちゃん変わってない。
ว่าแล้วเชียวซากุระจังนั่งกลัวจะสไปแล้วไม่ใช่ละ
つうか前より凶暴になった気が。
เฮ้ยเดี๋ยวซากุระ อ๋อซากุระกูหายแวบเลยอะจังหวะนี้ อ่ะผมมาโผล่พี่แล้วมาไวเทล่ะ
久しぶりだな、二人とも。
เขาเรียกอะไรนะป้าซึนาเดะเว้ยไม่ค่อยตุ้มเท่าไหร่เลยนะป้าแหมในเมะตุ้มกว่านี้นะ บางทีก็ไม่มีค่ะไอ้นั่นนะ เขาไปกันหมดแล้วดูจับกะบงติงอะครับ ว้าวคิลเลอร์บี เนี่ยคนเนี้ย
彼らは私の信頼する部下だ。
หกหางอะ ตอนหกหางตายกูร้องไห้ใจจะขาด
同じ特別調査隊のメンバー。
チャクラを精密にコントロールする魅了忍者。
นี่ใครวะ
防御力が一番強い土遁忍者。中距離で戦うのが得意な風遁忍者。機動性が一番高い雷遁忍術。
ใครอะ
皆それぞれの忍術に精通する手だれだ。
渦巻きになると。今は修行中だが、いつか火影になる男だ。
私は Naruto と同じ第7波の春の桜。よろしくね。
ยินดีที่ได้รู้จักนะ
今後彼らの中の一人が
หรือว่าฝากตัวด้วยนะหรือเปล่าวะ
お前たちと一緒に行動する。
แม่คนนี้แม่งชุดเหมือนไอ้นั่นเลยอะ
さあ選べ。
風の刃からは逃げられない。
เอ้ย เป็นตัวละครเราเหรอ โอ้ รุนแรงเหลือเกิน โอ้ my god โอ้ my god อหย่างนี่ อ๋อ ตั้งชื่อได้แล้ว ตั้งชื่ออยู่นี่ อ๋อ ก็จะประมาณนี้นะคะ อุ้ยตายแล้ว แล้วไอ้นี่คืออหย่างนี่ อันนี้พามาส่องเฉยๆนะ ไม่ได้แบบรีวิวอะไรได้แบบรู้เรื่องรู้ราวอะไรขนาดนั้นนะเฮ้ย ฉันแค่สนใจแล้วฉันแค่โผล่มา ส่องเฉยๆนะคะ แล้วก็มันเป็นเกมที่ ไอมาจากเมะที่ตัวเองชอบด้วย ก็เลยแบบนะ สักนิดสักหน่อย เออ สายดาบ เออ ดาบใหญ่เหลือเกิน ไอ้นี่คล้ายๆกับไอ้นั่นเนาะ เขาเรียกอหย่างวะ ไอ้นี่ไม่รู้มันคืออะไรอะ โฟเตอร์ แล้วก็ ใช่ปะ โฟเทน ไม่ใช่โฟเตอร์ หรืออะไรวะ กูอ่านไม่ออก ไม่รู้แหละ ไปหาไปอ่านกันเองนะ สำหรับใครที่อ่านออก เออ นั่นแหละ นี้แล้วก็มีอันนี้ ก็เห็นกันอยู่อะค่ะว่าเราจะเล่นตัวอะไร เฮ้ย ทำไมไอ้นั่นมาจังอะ เมจิกเหรอ ไม่ใช่ดิ เฟรมนินจามีเมจิกกะเฮละ อุ๊ย เว้ย เฮ้ย เลือกยากอยู่ด้วย ทำไมมันดาวมันขึ้นวะ เนี่ย มันเปลี่ยนด้วยนะ ไอเนี่ยมันเปลี่ยน ไอข้างล่างเนี่ย ตรงHP ATK แล้วก็ CI เนี่ยอะไรคีเหรอ AG ใช่ไหม แล้วก็ Dex Residential แล้วไอ้นี่เด็กอะไร เขาเรียกอหย่างวะเนี่ย ดิฟิตี้ป่ะดิฟิ ไม่รู้หนูมัวนะคะอ่านผิดขออภัยแล้วก็นั่นแหละเอาตามขั้น แต่สายนี้มันขึ้น3ดาวเลยอะ ตัวนี้แม่งเน้นไปทางนี้เลยอะ สำหรับสายนี้ สายนี้อะ อุ้ย อุ้ยนี่มัน เฮ้ยสายดาบแม่งเหมือนซาสึเกะเลยอะ เฮ้ย แล้วดาวโคตรเยอะเลยสี่ ทั้งสองเลย เชียซาสึเกะชัดโมบาย โมบายคืออย่างวะ เอจิ โอ้ my god อันนี้ก็จะเป็นสายแรกที่เราดู เอาไงดีอ่ะ อันนี้เน้นไปทางนี้แม่งอันนี้แม่งเหมือนซากุระจะจัดอะ แล้วไอ้นี่ก็แบบฮินาตะเลยอะ แต่คนนี้ใช้ดาบสายฟ้าเหมือนซาสึเกะเลยอะ เราจะเล่นตัวไหนดี ตัดสินใจยากแต่จัดอะ เอาไงดีวะกู เอาสายนี้แล้วกันแล้วก็อันนี้เป็นนี่ ซาซากิ ลูกิโอ้ชื่อ เอาชื่ออะไรดีล่ะ เรามานี่เราก็ต้องไปอยู่แล้วมะ เดี๋ยวไฮนารุเราจัดเลย ไหนๆเราก็มาเกมแนวนี้อยู่แล้ว จัดไป Start go คาถาไฟก็มาจังหวะนี้ คิดถึงหกหางจังเยย ไม่น่าตายเลยหรอกมั้ง ปวดใจอุ๊ย มีเครื่องเยอะแยะเยย ตั้งชื่อเป็นภาษาไทย 20 ถึงจะเข้ากิลได้ครับโอ้คนไทยเล่นอยู่เด้อเยอะอยู่เด้อ มันอันนี้ข้ามเซิร์ฟได้ไหมเนี่ย
どうも、私はよろしく。
อ๋อ นี่ไง5ก็เหมือนสวัสดีฉันชื่อ ไฮนารุกูเขียนถูกปะถูก ยินดีที่ได้รู้จักหรือฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ひとまず。
はい。
ไฮ
影様の命令に従います。
โฮคางิ
Naruto は2年ぶりに木の葉に帰ってきた。
はい、わかりました。
รับทราบแล้วค่ะ
修行の成果はあったんだろうな。
何の成果もなしに戻ってきたとでも思って。
อะไรคูจิระยะ
バッチリだってばよ。
อือหือ
では早速成果を見せてもらおう。
เอ้ยเรามาแทนนั่นหรือเปล่า ไอ ซาจิปะวะ ไอตัวที่มันวาดรูปได้อะ
ある男の相手をしてもらう。
จำไม่ได้จำชื่อนางไม่ได้ว่ะ
このためにわざわざここ数日は任務にもつけず、
คุยกันเสร็จเรียบร้อยอุ้ยปุ๊บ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 
カトン、竜王遠滅。
เขาไม่ได้ใช้อะไรกูใช้ไปแล้ว
でかくなったな。
อุ้ยครูคาคาชิมาแล้วก็ผู้ช่วย
よ。
ยู อาจารย์ไกก็มา จานใจเย็นจานใจเย็น
全然変わってねえってばよ。
いやー、さくらと会うのも久しぶりだね。
แล้วจานก็อ่าน
はい、かかし先生。
ค่ะ คาคาชิเซนเซ
俺が相手するのは
ซากุระ Naruto แล้วก็
Naruto、さくら。それじゃあすぐに始めるか。Naruto も帰ってきたばっかで疲れているだろう。少し休憩をやろう。後で第三演習場で落ち合おう。
เหมือนจะเห็นประเทศแวบๆเขาใส่ประเทศกันได้ด้วยเหรอ น่าจะได้นะ
ナルト。
Naruto
ナルトじゃねえか。
เฮ้ย Naruto ไม่ใช่เหรอ โอ้ยตายแล้ว เอาเมื่อกี้นี้ถึงไหนแล้ววะ นี่คืออะไรก็ไม่รู้อะ ปล่อยไปก่อนแล้วกัน โลกของโลกอินก็เรียบร้อยแล้ว ให้ออโต้ไปแล้วกัน โห ตั้งค่าไอ้นู่นนี่นั่นอยู่ในนี้หมดเลย นี่ไงตั้งค่า
おや、Naruto じゃないかい。
โอ้ Naruto ไม่ใช่หรือไง
何が欲しい？
ว่าแต่มีอะไรหรือ
へへ、おっさん、久しぶりだ。
ไม่ได้เจอกันนานนะ
傷薬をくれってばよ。
เสียง Naruto แบบ
私も傷薬をください。
え、これだね。
うん、サンキュー、おっさん。
โอจิซัง สวมใส่ เดี๋ยวนะ ส่วนตา ได้ไหมหนา ก็ได้อยู่นะ ภาพจะสวยขึ้นไหมวิภาพสวยขึ้นหน่อยนึงหรือเปล่าวะหรือกูคิดไปเองไม่รู้แหละ
よし、こっちは準備できた。さくらちゃんの方はどうだ？
それなら私が見てくるわ。Naruto は休憩してて。後で第三演習場で集合よ。
わかった。頼むってばよ。
เข้าใจละฟังด้วยนะ หรือเปล่าวะ อาจจะเข้าใจคลาดเคลื่อนก็เป็นได้ วิ่งบนไป ช่วงนี้อาจจะไม่มีอะไรทำนอกจากวิ่ง quest หลักๆให้ชุดมันโอเคก่อนนะ เราเจอคนไทยด้วยอะครับ มันน่าจะทำอะไรได้หลายอย่างอยู่นะ ออโต้ ไหนนี้ โอ้เอาเกตเหรอ อาวุธก่อนเลย เรียบร้อย ตังหมดเลยทีเดียว
さくら、用事は済んだ？ええ、もう大丈夫。合流までちょっと時間があるわね。ええ、行きましょう。
ก็เล่นยากเพราะอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกอยู่นะ แมปเหรอ ชอบอยู่นี่ โอ้ อย่างนี้ อ๋อ อือฮึ โอเค อันนี้อย่างบู อันนี้น่าจะเป็นการอัพ skill นะ ใช่ปะ เออ เอาไหนก่อนดีล่ะ อุ้ย อ๋อ มันอัพได้นี่นี่หว่า ใช้เหรียญไอ้ข้างบน ของอันนี้นะคะ อัพ นี่นี่เอง แล้วก็ไปปล่อยไว้ก่อนถ้าเราบางที เฮ้ย ไอ้นี่มันหมุน อีกแล้ว ปิ้ง เดี๋ยว ชื่อภาษาไทยก็ตั้งได้นี่นะ ยานางิยูกิยูกิเลยทีเดียว นี่ไงซาซากิ ทายะ ทารุยะซาซากิทารุยะ Family คืออะไรฟีเมล กิวเขาเหรอ ทำอะไรอยู่ตรงนี้ ดีใจใหญ่เลย โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมาพักเพียงเท่านี้นะคะ แล้วให้ดูแค่นี้แหละ ที่เหลือก็ไป หาข้อมูลกันเอาเอง อันนี้คืออย่าง คืออะไรวะ ฉันก็ไม่รู้ ฉันว้าไปไหนแล้วก็ไม่รู้เขาเนี่ย ตายละ โอเค ไปเล่นกันเองนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอบคุณคนที่ติดตามและรับชม บ๊ายบาย